สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับเรามีโอกาสได้มาทำพิธีกรที่งานโรงงานเวก้าเนเชอรัลจำกัด ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานแล้วด้านหลังเขาบอกว่านี่มีงานปาร์ตี้แบบ Fancy Night ตอนนี้บรรยากาศอือหือโรงงานร่วมกว่า สองร้อย ชีวิต วันนี้จะมาดูกันว่าใครจะได้รับรางวัลอะไรกันบ้าง และใครจะได้รับรางวัลดีเด่นกับโรงงานนี้กันบ้างตามไปดูเลยครับ
ค่ะ พี่ขวัญนะคะ ซี อี โอ บริษัทเวก้าเนเชอรัลค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นงานเลี้ยงประจำปีของบริษัทเวก้าของเราค่ะ พี่ขวัญอยู่กับทีมที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่สำคัญของเวก้าเลยค่ะ ทีมผลิตนะคะของเราค่ะนี่เลย manager พี่นนท์ของเรานะคะหัวหน้าพี่นนท์ของเราค่ะอ่ะ ปีหน้าสู้ไหมคะหัวหน้า
สู้ครับ สู้ครับ
เย้สู้ไหม สู้ สู้นะคะ ค่ะสู้ค่ะ คอยติดตามบรรยากาศค่ะ บรรยากาศจะสนุกและมันแค่ไหนคอยติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ เราทีมคลังนะครับ มาในธีม โจรสลัดนะฮะวันนี้มาจัดเต็มนะครับ ผม มาในชุดของกัปตันแจ็คสเปโร่นะครับ
เอ่อมาคลิปปีนี้ผมขอเป็น โจรสักปีครับ โจรจัสเปโร่ครับผม
เราจะมาปล้นเวก้าฆ่าผู้หญิงเฮ้ยไม่ใช่ดิ
เฮ้ย ไม่ใช่ดิ
ฆ่าผู้ชาย
ตอนนี้ก็อยู่กับทีมที่เป็นกำลังสำคัญให้กับบริษัทเวก้าของเราเลยนะคะ หัวหัวเรือใหญ่เลยนะคะ ที่นำพา องค์ของเรานะคะขาดไม่ได้เลยค่ะทีม
ทีมซ่อมบำรุงและทีมคลังครับ
ค่ะนะคะพี่ท็อปนะคะเป็น manager ทีมช่างของเรานะคะโหนี่ ผลงานดีมากค่ะ ช่วยเหลือนะคะ ทุกทีมเลย support นะคะ แล้วก็ ปีหน้าสู้ไหมคะ
สู้ครับ สู้ครับสู้ครับ
สู้นะ ปีหน้าสู้ ปีหน้าสู้ค่ะ เย้
จากทีม อาร์ ดี นะคะ ดูจากสภาพนี้ก็รู้เลยว่าเรามาธีมอะไรสวยขนาดนี้ก็ต้องเป็นธีมนางฟ้าแน่นอนค่ะ วันนี้ เราไม่ได้มาแข่งเอารางวัลค่ะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าที่หนึ่งก็คือของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะทีมเซลล์ค่ะ วันนี้นะคะมาในธีมวัยรุ่นฮอกวอตส์ค่ะ
ตอนนี้พี่ขวัญอยู่กับทีมการตลาดนะคะ sales marketing สุดสวยของเราค่ะ เย้นะคะ ปีหน้าพวกเราเป็นไง พันล้านไหมพันล้าน พันล้านนะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็คอยติดตามบรรยากาศนะคะ จะสนุกแล้วมันแค่ไหนค่ะ วันนี้คอยติดตามเลยนะคะ
พวกเรานะคะจากทีม คิว ซี ค่ะ มาในทีมเจ้ามักบ้วนค่ะ ต้องที่หนึ่งเท่านั้นค่ะ
งานกินเลี้ยงปีใหม่ของเวก้านะครับ ยอดก็คือ ทะลุเกือบห้าร้อยล้านครับ รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็หายเหนื่อยแล้วครับ ปีนี้ฮะ ปีหน้ามีแนวโน้มว่าจะพันล้านแน่นอนครับ คือทีมฝั่ง supplement อ่ะจัดเต็มมาแน่นอนครับ รับรองว่า รางวัลที่หนึ่งแน่นอนครับ
ตอนนี้ก็ยืนอยู่กับหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่สำคัญนะคะ ทีมผลิต supplement ค่ะ เย้ ปีหน้าสู้ไหมคะ สู้ ค่ะ คุณเดี่ยวคะ manager ของเราค่ะ สู้ไหมคะพรุ่งนี้ปีหน้า
สู้เต็มที่ครับ
เย้ สู้ไหมคะ
สู้ครับ
เย้ บ๊ายบาย เย้
เอาละครับตอนนี้เรากำลังอยู่ที่นี่คณะกรรมการตัวหลักของเราก็คือ ซี อี โอ เลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ MADAME KWAN สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วย สัมภาษณ์นิดหนึ่งวันนี้ยอดแตะเท่าไหร่ครับ ถึงมี glitter เต็มตัวขนาดนี้
โอ้โห ปีนี้เราก็สู้กันมาก็คือเป้าของเราก็เกินคาดนะคะ
เกินคาดทะลุ
เรา ทะลุก็ อีกนิดนึง
โรงงานข้างๆนี่สู้ไม่ได้นะ
ค่ะ ดูชุดก่อน
แล้ววันนี้ยังไงตียังไง
ทะลุแค่ไหนต้องดูชุดก่อนเห็นไหมคะนี่ดูเห็นไหมนี่
ต้องดูต้องดูชุดก่อนอันนี้คือทะลุมิติมากๆแล้วแต่ละคนที่คือมาจัดเต็มข้างในนี่เขาบอกมีมาหกเจ็ดทีมแปดเกือบสิบทีมด้วยกันเนาะแต่วันนี้พร้อมกันไหม
ใช่
พร้อมเนอะพร้อมที่จะ
ล่ารางวัล
ชนะรางวัลที่หนึ่งแน่นอน
ละเอาจะละรางวัล อ่ะวันนี้รางวัลเรียกได้ว่ามูลค่ากว่าสองล้านบาทถูกไหม เกือบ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 
อ่า <laughs> เยอะค่ะพูดได้ว่าเยอะแจกเยอะค่ะวันนี้ค่ะให้กำลังใจ
อ่ะวันนี้ แจกเยอะเนอะ ให้กำลังใจกับทีมงาน
ค่ะแล้วก็ ทีมนี้ก็เป็นทีมที่เป็นหัวหัวเรียวหัวแรงสำคัญของเวก้าเราเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
ทีมให้หัวหน้า
ทีมอะไรเอ่ยชื่อทีมอะไรเอ่ย
ทีมฝ่ายควบคุมคุณภาพค่ะ
ฝ่ายควบคุมคุณภาพควบคุม ingredient คุณภาพต่างๆ
หรือ หรือว่า
คิว ซี ค่ะ
คิว ซีค่ะค่ะ
คิว ซีนั่นเองอ่ะตรวจสอบนะ
สินค้าที่ออกไปของบริษัทเวก้านะคะ
ครับ
ก็ต้องผ่าน ทีมนี้เลยค่ะคิว
ทีมนี้เลย
ซี ค่ะ จะเป็นคน
แหม
อ่าตรวจนะคะว่าคุณภาพของเราเนี่ยได้มาตรฐานหรือเปล่าใช่ค่ะ
อ่ะฮะ ได้รับมาตรฐานด้วยอ่าเรียกได้ว่ายอดแต่ละเดือนนี่คือปุ๊ปังมากๆทั้งไทย
ใช่ค่ะ
Cambodia ลาวเขมรเต็มที่เลย
เยอะมาเยอะมากค่ะ
อ่ะตอนนี้ก็ต้องปรบมือให้เขานะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปรอลุ้นลุ้นกันขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ถึงแล้วนะครับตอนนี้เราบนแลนด์ของการเล่นเกมนั่นเองตอนนี้เราอยู่บูธแรกแล้วกับงานปาเป้าเราใจแหมปาเป้าเราใจตอนนี้ดูดูชุดคุณดูชุดคุณดูชุด ยังไงยังไงอันนี้ใครคือหัวหน้าทีมใครคือหัวหน้าทีมปรากฏตัวเดี๋ยวนี้ใครคือหัวหน้าทีม มามาอันนี้จากแผนกอะไรเอ่ยแม่เสือ
จัดซื้อค่ะจัดซื้อค่ะ
ชื่ออะไรนะแผนกอะไรนะ
สองค่ะสองจัดซื้อค่ะ
สองจัดซื้อสองจัดซื้อวันนี้เรียกได้ว่ามาล่ารางวัลนี้แล้วรางวัลบนเวทีเอาไหม
ใช่ เอาหมด
เอาหมด
เอาหมดมีอะไร
วันนี้กะมีกระเป๋าใส่ไปไหมรางวัลเนี่ยรางวัลอันนี้ของใครอันนี้ของใครอ๋อหล่นหล่นหล่น
เอาเป๊ะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ปาเป้าเราใจ
ใช่
กติกาเป็นยังไง
ปลาเข้า เลขไหนได้ไปเลยปลาเข้าสาม
ได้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 เงินเหรอ
ได้เลย
เอาดีๆ
เอาจริง ๆ
แจกเงินคุณผู้ชมปาเป้าเราใจแจกเงินเดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นกันว่าเป็นยังไง ยังไงดีคุณผู้ชมต้องไปบูธอื่นเลยนะบูธอื่นน่าสนใจกว่าตามไปเลยฮะ คุณผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่บูธที่เรียกได้ว่าเราไม่ไปไหนเลยดีกว่าลุยตรงนี้ว่าตอนนี้ลายอาหารยาวไปถึงนู่นวัดพระแก้ว แต่ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของยำนะครับตอนนี้อันนี้คืออันนี้ชื่ออะไรเอ่ยคุณชื่ออะไรเอ่ย
ผมค่ะ
น้องผมอยู่แผนกอะไรครับ
ขายค่ะ
ฝ่ายขายนะอ่าแนะนำตัวอ่าคนนี้เอาผิวพรรณอันนี้อยู่บริษัทเครื่องสำอางอันนี้ชื่ออะไรครับ
ใช่
สวัสดีค่ะชื่อจินนี่ค่ะ
น้องเจนนี่ลูกสาวท่านประธานอ่าทานอะไรถึงสวย
โอ้ยำเลยค่ะ
ยำแล้วใส่ปลาร้าด้วย ใส่ปลาร้าด้วยอันนี้เคล็ดลับเลยนะอ่ะวันนี้มีความรู้สึกอย่างไรกับเอ่อคนงานของเราที่รู้สึกว่ามีพัฒนาศักยภาพในการทำงาน
ใช่ปลาร้าด้วยนัวมาก ค่ะก็เหมือนว่าเราทำงานกันมาเต็มที่ทั้งปีแล้วเนาะแล้วก็แบบว่าสิ้นปีก็ได้มาเห็นพี่ๆพนักงานแบบว่าสนุกสนาน
ระดับนี้
happy ก็ happy เหมือนกันค่ะใช่
happy ด้วยกันเนาะโอเคอ่ะจะเชิญทานต่อเลยครับอ่ะมา
ขอบคุณค่ะ
ตามมาเลยครับตามมาเลย อันนี้เรามีอุ้ยมีมีนี่เขาเรียกว่าอะไรซกเล็กตบเลือดเอาหูยคุณผู้ชมซอยจุเหรอเอาเหรอซอยจุซอยจุ นอกจากโรงงานที่ได้รับความนิยมแล้วนะครับ จะต้องมีหน่วยผู้ชายแบบบึกบึนร่างกายกำยำนี่ตอนนี้เขากำลังทานอาหารเพื่อเรียกพลังกันอยู่ ตอนนี้มาด้วยธีมอะไรครับ
ตรีมไอ้ Boy and Girl ครับ
ธีมอะไรนะ
Boy and Girl ครับ
บอเห็นเตอร์แล้วนี่ทานอะไรอยู่ครับเนี่ย
ครับ ทาน
อาหารอีสาน
ซอยจุแล้วก็ปิ้งย่างอาหารทะเลครับ
ปิ้งย่างอาหารทะเลบอกเขาไปสิวันนี้เราจะมาเอารางวัลอะไร
ที่หนึ่งแน่นอนครับ
รางวัลที่หนึ่งบอกกล้องสิครับรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งแน่นอนครับ
รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งแล้ววันนี้พนักงานดีเด่นที่เขาจะประกาศอันแรกนี้ได้ด้วยไหมครับ
แน่นอนครับ
แน่นอนมั่นใจนะแล้วขอความแสดงความมั่นใจหน่อยได้ไหมว่าแสดงความมั่นใจขนาดไหนเย้โชคดีครับกินต่อเลยครับ มากินอะไรอยู่กินหนวดปลาหมึกเหรออร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยที่นี่รักที่นี่อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้ว
อร่อย ปีครึ่งค่ะ
ปีคือประทับใจอะไรที่นี่บ้างอยู่ดีกว่า
ค่ะ อ่า ทุกอย่างเลยค่ะเป็นกันเอง
ทุกอย่างเลยเนาะเพื่อนร่วมงานอาหารอร่อยการเงินดีมั่นคงโอเคอาหารให้อร่อยนะครับมาตามไป
ค่ะ ค่ะ
เอาละคุณผู้ชมวันนี้นะครับเรียกได้ว่ากิจกรรมเนืองแน่นมากๆนอกจากเล่นเกมแล้วทานอาหารแบบอร่อยแล้ว กิจกรรมการโชว์ของเราเรียกได้ว่าเกือบกว่าสิบธีมแล้วเขาแจกกันเต็มที่เลยไม่ว่าจะเป็นทองคำเงินสดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าตอนนี้หิวจะต้องเข้าไปกินก่อนไปก่อนได้ไหมไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวตามมานะเดี๋ยวตามมานะไปเลยไปเลย